สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ได้รับออเดอร์นะคะ ต้นหยกกำแพงเมืองจีนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะไอวี่ก็จะปลูกต้นไม้นะคะเป็นหยกนะคะกำแพงเมืองจีนอันนี้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวมาปลูกต้นหยกกำแพงเมืองจีนกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ขุยมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกกันนะคะ อันนี้เราแยกหน่อไว้แล้วนะคะนี่นะคะ แห้งแล้วนะคะก็ใส่เข้าไป จิ้มลงไปเลย แค่นี้นะคะ กดเขาหน่อยนะคะ จะได้แน่นๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ รดน้ำนะคะ นี่นะคะเราก็ทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะจัดส่งไปให้ลูกค้านะคะ ต้นสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะคะติดต่อไอวี่ได้เลยนะคะเดี๋ยวไอวี่ก็ จะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็เพจไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ